18 ชาติหลักๆในโลกที่เกินดุลการค้าในอเมริกาถึง
อืม
95% และเป็นเป้าสำคัญของทรัมป์นี่นะฮะคราวนี้14
อืมๆ
ชาติเนี่ยมันมีถึง 9 ชาติที่ผมเซอร์ไพรส์อย่างมากว่าทำไมคุณประกาศรายชื่อ รายได้ต่อคนต่อปีโดยเฉลี่ยทั้งประเทศอเมริกาเนี่ยต่อปีไปทำงานแค่อาทิตย์เดียวมากกว่ารายได้ของคนพม่าแล้วแต่ว่าคุณไปเก็บภาษีเข้า
ครับ
40% คุณไปเก็บภาษีลาว 40% มีปฏิบัติการรับรวงพังโดยทรัมป์แน่นอน แล้วไอ้ชาติอื่นๆใน EU ก็ดีเม็กซิโกแคนาดาอินเดียไต้หวันที่ยังเจรจาไม่ลงตัวยังไม่ได้รับจดหมายเนี่ยคุณก็ต้องยอมฉันมากกว่านี้เราเกินดุลการค้าแก่อเมริกาเนี่ยทั้งธุรกิจที่ต่างชาติมาลงทุนในไทยที่รวมทั้งธุรกิจอเมริกาด้วยถึงขนาดเสนอว่าอาจจะมีการเปิดให้อเมริกาเอาสินค้ามาขายแล้วภาษี
อืม
0% อย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะต้องมาคิดกันแล้วว่าเอ๊ะแล้วคุณจะแก้เกมนี้ได้อย่างไรไอ้เจรจาไปก็คงต้องเจรจาไปนะฮะแต่ขณะเดียวกันคุณจะต้องยอมได้แค่ไหนคุณจะต้องร่วมมือชาติอื่นๆยังไงไอ้พวกนี้ต้องไปร่วมกันคิด